ประวัติ พระอานนท์เถระ พุทธอนุชา พระอานนท์เป็นโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ ซึ่งเป็นพระกนิษฐภาดา หรือน้องชายของพระเจ้าสุทโธทนะ พระมารดาของท่านนามว่ากีสาโคตมี พระอานนท์จึงมีปกติเป็นพระอนุชาของพระพุทธเจ้า ท่านออกบวชพร้อมกับเจ้าชายศากยะ และเจ้าชายโกริยะห้าพระองค์ คือภัททิยะ พคุ กิมพิละ อนุรุทธะ เทวทัต รวมเป็นหกกับนายภูสามาลา คือช่างตัดผม ชื่ออุบาลี การอุปสมบทในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จนิวัตจากการไปโปรดพระประยุรญาติที่เมืองกบิลพัสแล้ว โดยทั้งเจ็ดท่านได้ติดตามพระพุทธองค์มาทันทีที่อนุปิยนิคมแคว้นมัลละ เจ้าชายทั้งหกได้ให้อุบาลีนายภูสามาลาบวชก่อน ความหมายก็เพื่อที่จะขจัดทิฏฐิมานะของตัวเอง เพราะการเคารพกันในทางพุทธศาสนานั้น ทุกคนจะต้องกราบไหว้ผู้ที่บวชก่อน ทุกท่านจึงให้คนใช้บวชก่อน เพื่อที่จะได้กราบไหว้ทำการทำลายทิฏฐิมานะของตัวเอง หลังจากบวชแล้ว ท่านได้ฟังโอวาทของพระปุณณมันตานีบุตร ได้บรรลุโสดาปัตติผล หลังจากบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้ว ได้มารับหน้าที่พุทธอุปถาก ปรนนิบัติพระพุทธเจ้าไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเลย จึงยังคงเป็นพระโสดาบันอยู่นาน จนกระทั่งหลังพุทธปรินิพพาน จึงสามารถทำที่สุดแห่งพรหมจรรย์ได้ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีหลังตรัสรู้ พระพุทธองค์ไม่มีพุทธอุปถากประจำพระสาวก พระสาวกต่างก็ผลัดกันมาอยู่รับใช้พระพุทธองค์ ต่อมาพระสงฆ์เห็นว่าควรจะมีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมาทำหน้าที่นี้ พระเถระทั้งหลายต่างก็เสนอตัวเข้ารับหน้าที่ถูกพระพุทธองค์ปฏิเสธ เพราะทรงมีพระพุทธประสงค์จะให้พระอานนท์รับหน้าที่นี้ แต่พระอานนท์ก็ไม่ได้เสนอตัวเอง คิดว่าถ้าพระองค์ทรงมีพระประสงค์ก็จะตรัสเรียกเอง พระสงฆ์จึงขอร้องให้ท่านพระอานนท์รับหน้าที่ ท่านจึงขอพรแปดประการก่อนเข้ารับหน้าที่ หนึ่ง พระพุทธองค์ต้องไม่ประทานจีวรอย่างดีแก่ท่าน สอง ต้องไม่ประทานบิณฑบาตอย่างดีแก่ท่าน สาม ต้องไม่ให้ท่านอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกันกับพระพุทธองค์ สี่ ต้องไม่นำท่านไปในที่นิมนต์ด้วย ห้า ต้องเสด็จไปในที่นิมนต์ที่ท่านรับไว้ หก ต้องให้คนที่มาแต่ไกล เพื่อเข้าเฝ้าได้เข้าเฝ้าทันที เจ็ด ต้องให้ทูลถามข้อสงสัยได้ทุกเมื่อ แปด ถ้าไม่มีโอกาสไปฟังธรรมที่ทรงแสดงขอให้ทรงแสดงซ้ำให้ท่านฟังด้วย เหตุผลที่ท่านขอแปดประการก็คือพรข้อหนึ่งถึงข้อสี่นั้นเพื่อแสดงให้เห็นว่าที่ท่านมารับตำแหน่งพุทธอุปถากไม่ได้เพื่อลาภสักการะแต่ประการใดส่วนพรข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ด เพื่อแสดงว่าท่านเป็นผู้มีความปรารถนาจะปฏิบัติหน้าที่พุทธอุปถากอย่างอุทิศและให้เกิดประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของพุทธองค์และพุทธบริษัทโดยเฉพาะสองข้อสุดท้ายเพื่อเปลื้องครหาอันอาจมีว่าอยู่ใกล้ชิดพระพุทธองค์ ยังไม่รู้ว่าเรื่องใดทรงแสดงแก่ใครที่ไหนมีเนื้อหาอย่างไรด้วย อานิสงส์ของพรสองข้อสุดท้ายนี้เองทำให้พระอานนท์กลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญที่สุดเพราะทรงจำพุทธวจนะได้มากกว่าใครพระอานนท์ทำหน้าที่พุทธอุปถากอย่างดีไม่ขาดตกบกพร่อง จนได้รับยกย่องจากพระพุทธองค์ในเอตทัคคะคือความเป็นเลิศกว่าผู้อื่นห้าด้านด้วยกัน คือหนึ่ง เป็นพระหูสูตรคือทรงจำพุทธพจน์ได้มากที่สุด สอง เป็นผู้มีสติสามเป็นผู้มีคติ แนวในการจำพุทธวจนะ สี่ เป็นผู้มี ทิฏฐิ คือความเพียร ห้าเป็นพุทธอุปถากผู้เลิศ การบรรลุพระอรหันต์ของพระอานนท์นั้นแปลกพิสดารกว่าพระสาวกรูปอื่นคือ หลังจากพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วท่านเร่งทำความเพียร เพื่อสำเร็จมรรคผลให้ทันการประชุมสังคายนาครั้งแรก ที่พระมหากัสสปะกำหนดขึ้น ท่านพยายามอย่างไรก็ไม่สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้ จึงรู้สึกเบื่อ จึงหยุดเพื่อพักผ่อนชั่วครู่ขณะที่กำลังเอนลงนอนเท้าไม่ทันพ้นพื้นศีรษะยังไม่ทันถึงหมอน ท่านก็สว่างวาบภายใน ความสงสัยทั้งปวงหายไปในฉับพลันกิเลสอาสวะทั้งหลายได้หมดไปจากจิตสันดานบรรลุถึงวิมุตติหลุดพ้นโดยประการทั้งปวงการบรรลุพระอรหันต์ของท่านจะเรียกว่าเกิดขึ้นในขณะยืนเดินนั่งนอนอย่างใดอย่างหนึ่งก็หาไม่นับว่าพ้นจากอิริยาบถทั้งสี่โดยแท้ทีเดียว ในช่วงสุดท้ายแห่งพระชนชีพของพระพุทธองค์พระอานนท์ได้ตามเสด็จจากเมืองราชคฤห์ไปยังเมืองกุสินารา ได้รับการถ่ายทอดพระพุทธโอวาทมากมาย ที่ยังไม่เคยตรัสที่ไหนมาก่อน หลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว ท่านก็ได้ถ่ายทอดให้ที่ประชุมสงฆ์อันประกอบด้วยพระอรหันต์ทรงอภิญญาห้าร้อยรูปฟัง และในการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรกนี้ท่านได้ทำหน้าที่วิสัชนาพระธรรมทำให้การสังคายนาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเมื่อท่านได้อายุร้อยยี่สิบพรรษาถึงเวลานิพพาน เหล่าพระประยุรญาติทั้งสองฝั่งแห่งแม่น้ำโรหิณีต่างก็ปรารถนาให้ท่านนิพพานณบ้านเมืองของตน พระอานนท์จึงเข้าเตโชสมาบัติเหาะขึ้นไปในอากาศ อธิษฐานให้ร่างของท่านแตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่ง ตกลงณฝั่งเมืองกบิลพัส อีกส่วนหนึ่งตกลงณเมืองเทวทหะ เพื่อให้เหล่าญาติทั้งสองฝ่าย นำอัฐิธาตุของท่านไปบรรจุไว้บูชา มิเพียงแต่การบรรลุธรรม แม้การจะดับ สนิท ของท่านพระอานนท์ก็แปลกไปจากพระสาวกรูปอื่นๆด้วยประการฉะนี้